เปิดคลิป ก็
น่าสงสาร
<laughs> ตอนนี้กำลังจะมาแต่งหน้าของลุคสำหรับวันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาเจอกับมิลินใน Vlog as a นางงามค่ะ ตอนนี้ตีสองห้าสิบสี่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่เราอยู่กันที่ชาเทรียมสาทรนะคะ เดี๋ยวเรามาหาพี่ซาร่ากัน
เป็นรูปอะไรไม่ใช่ เจนี่อยู่มาดูดูที่เมื่อกี้โอเคแล้วแต่ว่าสีแดงเป็นสีแดง
เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องบัตรนิดหน่อยเลยต้องโทรหาเจ้าของห้องกันนะคะ อ้าว อยู่ข้างในนี่ อยู่หน้าห้องอะค่ะ การ์ดมันใช้ไม่ได้ สวัสดีค่ะ และนี่คือลุคของวันนี้ค่ะ เป็นสาวญี่ปุ่นกิโมโน ตาชมพูปากแดง ตาชมาก อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าวันนี้เนี่ยจะมีการคุยเรื่องของสัญญาแล้วก็ฝึกการพูดใช่ไหม แล้วเขาก็บอกให้แบบว่า be yourself ก็นี่เลยจัดเต็มลูกครึ่งญี่ปุ่น มองห่างไกลไปสิบโลก็รู้ว่าลูกครึ่งญี่ปุ่น ส่วนผมวันนี้นั้นไซส์เข้าใจความรู้สึกของอาริอาน่าแกรนเดที่ต้องมัดผมทรงนี้ทุกวันเลย มันแบบว่า ความสวยต้องมากับความเจ็บปวดจริงๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมด้านในจะเป็นยังไงนะคะ อาจจะถ่ายไม่ได้มาก
My die mocked Tauka my die lowy.
อ่ามันต้องคุยเรื่องกฎหมายอะเนาะ แต่ว่าจะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ได้มากที่สุดค่ะ
Okay.
ค่ะ ตามที่บอกถ่ายไม่ได้เลยงือเอืออือ ไปชมรูปสวยๆแทนนะคะ